สวัสดีครับ จากช่อง ช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเฟสครับพี่น้อง หลังจากไปเอารถเมื่อเช้านี้ครับอยู่นครปฐมครับอยู่นครปฐม บัดที่นี่ได้กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กลับมาถึงบ้าน ออกจาก หม่องรถเอารถน่ะบ่ายโมง บ่ายโมงกว่าๆครับเพิ่งถึงบ้านครับถึงบ้านก็4 ทุ่มเพราะว่ารถแล่นไวบ่ได้ครับ รถแล่นไวบ่ได้ เต้นหลายเต้นโดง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 ครับก็ทางบ่ดีครับถ้าทางดีๆก็แล่นดีอยู่แล่นดี ก็นิ่มดีอยู่ ที่นี่ก็ค่อยๆมาแล่น6แล่น70 80 70 80เพราะว่าแล่นเกิน80บ่ได้ครับแล่นเกิน80แจ้งเตือนเลยฮ้องกิ๊กกิ๊กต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 ิ๊กกันเลย ก็เลยต้องได้แล่นมา80ครับแล่นมา80นี่ครับฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาจอดเข้าไปในบ้านเป็นที่เรียบร้อย ฝนก็ตก เช้าใหม่ๆครับนี่ครับ นี่ครับ เอามาจอดไว้ในบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ยาวอาดลาด มาฮอดนี่แล้วยาวใหญ่คันใหญ่หลายครับพี่น้องบ่มาฮอดนี่แล้วอยู่ในโกดังเพิ่นน่ะคันน้อยๆนึงเพราะโกดังเพิ่นมันใหญ่พอมาฮอดบ้านเจ้าของหยัง เอาไปจอดเต็มเบิดแล้วเนี่ยเต็มเบิดเลย นี่ครับพี่น้อง ติดตามผลงานว่าสิเป็นจั่งใดแต่ว่าก็ขี่ดีครับขี่ดีอยู่รถคันนี้แล่นได้300,000โลครับ แล่นได้300,000โลรถ7 ปีครับนี่ ไปเบิ่ง หลายๆคันก็บ่คือคันนี้ครับบ่คือคันนี้ผมไปเบิ่งหลายคันแล้วบ่คือคันนี้มีคันนี้ล่ะถูกใจ ถูกใจก็เลยเอาครับพี่น้องนี่ สภาพโอ้ขี้ตม แล่นผ่าฝนครับฝนตกสุดทางเลยพี่น้อง ฝนตกสุดทางแล่นผ่าขี้ฝนผ่าฝน พี่น้องสิเชื่อบ่ว่า ผมเติมน้ำมันเต็มถังถังใหญ่ๆน่ะ เติมเต็มเลย ก็ออกจากอู่เข้ามาเติมเต็มเลยครับ เพื่อที่อยากรู้ว่ามาถึงบ้านเฮาเนี่ย เมื่อถึงสำนักงานเนี่ยสิเบิดน้ำมันหลายหลายบาทปานใดสินะครับ ก็เลยลองเบิ่งว่า สิเบิดหลายบาทปานใดก็เลยมาเติมพอมาฮอดบ้านโคกก็เลยมาเติมอยู่เนาะมาเติมอยู่บ้านโคกน้ำมัน บ้านโคกเพ็งไฟ เลยบ้านค่ายไปนะครับ พี่น้องสิเชื่อบ่ว่าแล่นขาเดียวอะครับแล่นเที่ยวเดียวอะเบิดน้ำมัน2,200ครับ มาเติมอยู่บ้านเจ้าของเบิด2,200พอดีเลยครับเต็มถังปีหลีคือเก่า โอ้ผมมาเงิดหลายแท้ ประหยัดดีหลายครับประหยัดแล้วก็แฮงดีพร้อม แล่นแฮงดีแล้วก็เหยียบหน่อยๆเนี่ยพุ่งจวดจวดจวดเพราะว่าแนวเขาก็บ่ทันได้มีกระบะเนาะครับก็เบาเนี่ย ก็เหยียบพุ่งจวดๆดีแต่ว่าถ้ามีกระบะมี โครงสร้างมี ตู้มีเครื่องปั่นขึ้นไปแล้วก็สิอาจสิอืดแน่อยู่เพราะว่า แต่ก็แรงคือเก่าแหละครับจวดจวดคือเก่าเหยียบเนี่ยโอ้ยแซ่บหลาย นี่ครับ300กิก้า380แรงครับเครื่อง 6UZ ครับ 6UZ ตัวนี้ เครื่อง 6UZ ครับเครื่อง แน่นๆเลยนี่ครับเสียง ฟังเสียงมันก็รู้ครับ ดังแฮงกว่าเครื่องปิกอัพหน่อยนึง นิ่มดีหลายชุ่มชุ่มชุ่มดีเลย นี่ได้ขี้ตม นี่ครับ แต่บ่นึกบ่ฝันหรอกว่าที่ประหยัดถึงขนาดนี้ผมก็ยังทึ่งเลยครับว่า 2,200 นี่แล่นมาได้ไง ไกลเติบได้ครับ นครปฐมเนี่ยผมแล่นแบบบ่ค่อยหยุดเลยนะครับนี่ รถเบาน้ำเหรอครับรถเบาน้ำมันละ แล่นได้หกแล่นได้แค่เกียร์6เกียร์7แล่นบ่ได้ เกียร์7แล่น ถ้าแค่แล่นเกียร์7ขึ้นเกียร์7นี่ มันที่ต้องแล่นเป็นร้อยอ่ะ มันจึงสิได้ ที่นี่ มันฮ้องไหม สัญญาณมันฮ้องมันเตือนเลยถ้าเขาแล่นเกิน80เนี่ย ผมลองเหยียบเบิ่งฮอด100นึงนี่ ฮ้องบักอย่างคักเลย เหยียบเกิน กะฮ้อง แล่นไปไวๆ แล่นไวๆนี่จาก70 70หรือ80นี่ ถ้ามีไฟแดงอยู่ข้างหน้านี่มีแยกนี่ฮ้องขึ้นคือเก่า ก็แปลกเขาเฮ็ดดีของเขาอยู่ครับเฮ็ดดีอยู่มันก็เตือนเขาดีอยู่ครับ นี่ใช้เนี่ยอยู่นี่ครับสองเผา อีแล่นเผาเดียวก็ได้แล่นสองเผาก็ได้ครับกดเอามีแนวกดอยู่หน้ารถ แต่ว่าผมแล่นมาเผาเดียวครับเพราะมันมีแนวถูก บ่ได้ทุกของหนัก ว่าอย่างผมก็แล่นมาเผาเดียวแล่นเผาเดียวมา เวิ่นมา ครับสภาพ สิได้ล้างแล้วครับบัดนี้ ขี้ดินขี้ดอนขี้เต็มนะแนวฝนมันตกสุดทางนะ ฝนตกมาจนฮอดบ้านเจ้าของ ยันพาฝนมาครับ ครับหลังจาก รีวิวเมื่อเช้านี้แล้ววันนี้ก็มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไป เฮ็ดคลิปให้พี่น้องให้ FC ได้เบิ่งว่ามาถึงบ้านตลอดปลอดภัย บ่มีเหตุเพศภัยอิหยัง ค่อยๆขี่มาครับนี่ ตามใจ FC ตามใจ แฟนคลับว่าอยากเห็นอยากนั้น ตอนที่ผมไปถ่ายนั่นก็คือผมไปเบิ่งรถผมไปหาเบิ่งรถนั่นแหละไปหาเบิ่งรถแล้วก็ไปเบิ่งแล้วก็ไปมัดจำเงินเขาไว้ มัดจำเงินเพิ่นไว้แล้ววันนี้ก็ ยังบ่กล้าโพสต์อีหยังก็ยังบ่กล้าบอกว่าสิเอามาเฮ็ดรถแห่หรือจั่งใด แค่โพสต์ว่าไปเบิ่งซื่อๆ ไปเบิ่งซื่อๆ แต่ว่าอันนี้เป็นทางการแล้วครับเป็นทางการแล้วเอามาฮอดบ้านเรียบเป็นที่เรียบร้อยก็ สิรอขึ้นโครงสิขึ้นโครงเองครับเนี่ยเฮ็ดพื้นขึ้นโครงเองครับ ต้องเฮ็ดเองครับ ต้องเฮ็ดเอง ต้องอีถืกใจครับ เพิ่นเฮ็ดให้บ่ถืกใจคือเก่าล่ะ เจ้าของต้องได้เฮ็ดเองครับ นี่ เดี๋ยวก็เบิ่งครับว่าเดือนมิถุนา เพราะว่าวันเดือนมิถุนาเนี่ยว่างอยู่ บ่รับงานอยู่ 13 มื้อน่ะ น่าจะเฮ็ดพื้นแล้วครับ น่าจะเฮ็ดพื้นแล้ว เฮ็ดพื้นแล้ว แล้วก็อีได้เอาไปเฮ็ดทะเบียน เฮ็ดทะเบียนเฮ็ดหยังให้มันแล้ว แล้วก็อีได้ขึ้นโครงครับพี่น้อง ขึ้นโครงก็ พอขึ้นโครงหยังเรียบร้อยเสร็จสรรพ ตู้วางอยู่ไสหยังจั่งซั้นจั่งซี้เรียบร้อยแล้วก็เอาเครื่องปั่นเอาหยังขึ้นวางขึ้น มาร์กหยังเรียบร้อยแล้วก็เฮ็ดโครงสร้างเฮ็ดหยัง ก็สิเอาไปให้อู่บัสเพิ่นนั่นห่อให้ครับ แบบเก่า แบบคันก้านกล้วยล่ะครับ ก็สิเอาให้เพิ่นห่อให้ แล้วก็ประตูอยู่หม่องใด อิหยังอยู่หม่องใดก็สิไปมาร์ก มาร์ก มาร์กให้เพิ่น ก็สิเที่ยวไปเบิ่งอีกคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เฮ็ดก็ต้องเฮ็ดให้มันแล้ว เฮ็ดให้มันใช้งาน พร้อมใช้งานครับ ตู้หมุน ตู้หมุนก็ต้องมา เวทีข้างก็ต้องมาครับ เวทีข้างต้องมา เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ หมุนหน้าสิได้หมุนหรือบ่หมุนครับ ลองเบิ่งก่อน บ่แน่อาจสิหมุนจั่งใดก็เบิ่ง ลองเบิ่ง คอยชมตอนต่อไปครับ สิเป็นจั่งใด เพราะว่ากระแสมาแล้วเด้ ตู้หมุนก็ต้องหมุน เพิ่นพาหมุนก็ต้องหมุนแล้วครับ นี่ครับ ตลอดปลอดภัย สุดยอด เครื่องนิ่ม ปานรถใหม่ครับพี่น้อง แต่ถือว่าผ่านนะครับ ผ่าน ผ่าน รถคันนี้ผ่านเลย ไปเลาะเบิ่ง ไปเบิ่งมาหลายคันแล้วครับ มีคันนี้แหละผ่าน ผ่าน ผ่านที่สุดแล้ว ก็เลยตัดสินใจเอาคันนี้แล้วครับ ได้มาครบเบิดทุกอย่าง บ่ต้องแต่งอิหยังจักอย่าง หน้าลงหน้าเหลี่ยมอิหยังได้เรียบร้อยครับ นี่ได้ป้ายแดงมา เดี๋ยวอีได้เฮ็ดไปเป็นป้ายใหม่มาใส่ครับนี่ โอ้ เข้าท่าอยู่ครับพี่น้อง แล้วรถมันใหม่อยู่เนาะ ก็เลยบ่เปลืองน้ำมันปานใด คันเร่งเนี่ยแทบจะบ่ได้เหยียบเลยครับพี่น้อง ได้แตะน้อยเดียว แล่นเกียร์ 6 มา มัน 80 ครับ จวด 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 เอา จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามผลงาน ว่าอีเฮ็ดจั่งใดต่อไป เป็นจั่งใด แบบใด ก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ เป็นช็อตๆไปครับ มื้อนี้ โอ้ เมื่อยหลายครับ เมื่อยหลายมื้อนี้ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำนอนซะก่อน เพราะว่ามื้อนี้วงรถแห่ก็ไปเล่นครับ ไปเล่น ไปจอดเล่นอยู่แก้งคร้อครับ ไปจอดเล่นก็คือให้โชเฟอร์ซิ่งขับรถไปแล้วก็ให้เปิด เปิดได้อยู่ดอก บ่เป็นหยังดอก แค่จอดเล่นซื่อๆ บ่แม่นแห่ เอา คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าล่ะครับ มีอิหยังดีๆก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกคือเก่า FC ขอมาก็ต้องจัดให้ครับผม เอา สวัสดีครับ